สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้นะครับผมได้ข้อมูลคาถาพญาคชสารมาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับคาถาพญาคชสารนี้ใช้บูชาสิ่งของที่ท่านได้มาจากช้างทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นงาช้างหรือขนจากหางช้าง ขนของช้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สร้างเกี่ยวข้องกับช้าง คชสารก็คือช้างนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่สร้างขึ้นมาเกี่ยวข้องกับช้าง สามารถใช้คาถานี้บูชาได้นะครับ ในด้านไหนที่เราคาดหวังจากการบูชาคาถาพญาคชสารนี้ก็คือ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของการคุ้มครองต่างๆ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการค้าขาย เรื่องของโชคลาภได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราจะอธิษฐานจิตเพื่อที่จะขอให้สำเร็จสมประสงค์ของเรา ใช้คาถานี้พญาคชสารบูชา ก่อนขึ้นคาถานะครับ ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นขึ้นคาถานะครับ หยิบของที่เรามีอยู่นั้นขึ้นมาพนมมือเหนือศีรษะ แล้วว่าคาถาสามจบนะครับ คาถาว่าดังนี้นะครับ อุอุอะมะ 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 สามจบแล้วเราก็อธิษฐานนะครับว่าเราต้องการอะไรจากการบูชาพญาคชสารนี้นะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับ การจะใช้คาถาต่างๆ ให้ได้ผลนั้นเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ การเป็นคนดีมีศีลธรรมก็คือการคิดดีพูดดีทำดี การถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกไม่ผิดเมียไม่ผิดสามีชาวบ้านเขาไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง และประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ